อยู่กี่คนโยม อยู่กี่คนเหรอ อยู่กี่คนครับ สองคน อ๋อเดี๋ยวเอาของให้เนาะ เดี๋ยวโยมนั่งบนก็ได้โยมครับนั่งบนก็ได้เนาะ <coughs> มาเลย ทางละชุดเลย ข้างบนก็ได้โยมเดี๋ยวเอาของวางไว้ข้างบนให้เดี๋ยวตรงนี้
เอามาวาง
นะ
เอาวางย้ายด้วย
ฮะ เอาวางตรงนั้นแล้วเหรอวางกับพื้นนั่นเหรอ โอเคมานี่ก่อน <coughs> ครับ อยู่สองคนตายายเนาะทำมันนี่ขายเหรอ
ครับ
อืม
ไม่มีทาง รับจ้างก็ไม่ไหว
อืม
หาอย่างนี้
<coughs> เดี๋ยวเอาของมาให้
สวัสดี
เอาวางมาให้โยมก่อนนี่แหละไม่ วางตรงนี้แล้วกัน
ครับผม
<coughs> ขนมข้าวต้ม นี่โยมใส่ถุงกันถุงละกี่มัดเหรอ ข้าวต้มถุง4 มัดเหรอ ไม่ใช่4 มัดหรือ4 กีบ
สี่มัด
เหรอ
สี่มัดแต่ว่าไอ้นี้มันมีนี่
แต่ถ้ามีสองอย่างก็
ไม่ใช่ดิผมก็ต้องให้ใส่4 มัดอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวกัน ผมไม่ได้บอกนี่มันไม่เกี่ยวกับเชื่อมนี่เชื่อมกับส่วนเชื่อมเชื่อมกับส่วนผสมลงไปไม่เป็นไร2 มัดมัน
สามอาจารย์ สามมัด
<coughs> เอาข้าวมาข้าวไข่ปลาป๋อง ผัก เครื่องครัว สองคนตายายรับจ้างก็ไม่ได้เนาะ
รับจ้างไม่ไหวครับเขาก็สุขภาพไม่ดี
อืม อืม
3 ปีเลย
เหรอ
นี่นะคะโอ้โห
ขาดอะไรอีกเนี่ย ฮะ ครบไหม พุทรา ไข่มาม่า ปลาป๋องข้าว ขนม <coughs> โอเคเลย น้ำ ครบแล้วใช่ไหม โอเคโยมขอเอาของมาให้นะโยมเนาะครับจะได้ประหยัดอะเนาะจะได้ค่าใช้จ่ายไปด้วยนะครับ ก็ระวังโควิดหน่อยนะ
ครับผม
อ่ะไปโชคดีนะครับครับผมครับผมโชคดีครับครับโชคดีครับครับครับโชคดีครับ นี่ก็จะได้ประหยัดอีกเนาะ อ่ะครับผมโชคดีนะครับครับผม คราวนี้เรา ไปต่อครับ ไปต่อ เอ๊ มันของน้อยไงนะ ไปเอานมให้เขาหน่อยไป
น้องเบลนมจะอยู่ที่ถุงครับอาจารย์
นี่กี่ถุงเนี่ย
อันนี้มันกล้วย
ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่ใช่ก็ให้เขาสั่ง
มันเราไปเราจะไปเอา